ชื่อ จงพิชญ์พลายโถ อายุ หกสิบหก ปี นะ early มาตั้งแต่พศสี่สิบสี่ early มาสิบกว่าปีแล้ว รับราชการเป็นครูอยู่โรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรี ตอนหลังนี่ มาป่วยด้วยโรคเบาหวาน หลานก็แนะนำไอ้ยาสมุนไพรชนิดหนึ่ง บอกว่ามีตัวยาหลายตัว ตัวยาหลายตัวเราก็นึก ก็ต้องรักษาหายสักตัวหนึ่งแหละ โรคภูมิแพ้ ก็จะไม่หายขาดหรอก แต่ว่ามันจะ ห่างออกไปทุกที ทุกที ทุกที ตอน ตอนแรกก็หมอก็ ให้ยา พอมา ดื่มน้ำสมุนไพรที่หลานแนะนำมาเนี้ยก็ มันจะห่างออกไปห่างออกไปจนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งยาหลวงแล้ว ไม่ต้องพึ่งยาหลวงแล้วก็ได้ได้อันนี้เยอะเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นโรคเครียดบ่อยๆ โรคเครียดแล้วก็ปวดหัวไหล่เนี่ยเป็นกำลังเลย เป็นบางทีขนาด อ้วกเลย ก็พอกินอันเนี้ยถึงแม้ว่าจะ ไม่มีโรคเครียดหรอกแต่ว่าถ้าหากว่ามันเครียดบ้างเล็กน้อยเนี่ย แต่มันจะไม่ปวดหัวเลย ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะภูมิแพ้เนี่ยตื่นขึ้นมาก็จะจามไอ จะไม่ชอบกับอากาศร้อนๆเลย อากาศร้อนๆก็จะจามไอตอนเช้าๆเนี่ยจะทานข้าวเนี่ย จะพลอยสำลักไปด้วยเลย จามไอแล้วก็ร้อนน้ำมูกไหล ตลอดตอนนี้สบายมากเลย ไม่ไม่คือคือห่างไม่ใช่เป็นเดือนนะเป็นหลายๆเดือนเอาสักทีหนึ่ง นี่แหละคือคือโรคภูมิแพ้ ที่ที่ว่ามันห่างออกไปจนไม่ทั้งไม่ต้องกินยาหมอแล้วไป ไปอะไรล่ะเขาเรียกไปสังสรรค์รุ่น เพื่อนเขาทักบนรถเลยแล้วก็ขอซื้อน้ำบนรถเลยเขาบอกว่าเฮ้ยหน้าตาเนี่ย ไปทำอะไรมาทำไมถึงเต่งตึงทำไมถึงถึงตึงอย่างเงี้ยล่ะก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยหลานเขาให้ น้ำยาสมุนไพรเนี่ยมากินมันมีตั้งสามสิบหกชนิดตัวลองลองกินดูก็ได้ เพื่อนเขาทักหน้านี่จะไม่เหี่ยวเลยหน้าจะไม่เหี่ยว แล้วก็ไม่มัน เพื่อน ก็ ไปลอกพังผืดที่ตา ก็มีเพื่อนที่เขา เขาไปผ่าตัดตาเหมือนกัน แล้วเขาก็ คือว่าก็ต้องติดไปไปดื่มด้วย ติดไปดื่มด้วยเขาก็ถามบอกว่าพี่ดื่มอะไรก็บอกว่าหลานเขา ให้น้ำยาสมุนไพรเนี่ยมากิน ลองมั่งไหมก็ให้เขาลองเขาก็บอกเออมันก็กินง่ายดี มันแก้อะไรมั่งก็บอกว่ามันมีตั้งสามสิบหกตัว ของพี่น่ะ ถูกเรื่องภูมิแพ้ ภูมิแพ้แล้วก็โรคเครียด หายปวดหัว แล้วก็เพื่อนน่ะอันนี้ไม่ได้ประสบความโดยตรงคือเรื่อง ริดสีดวงคือพี่ไม่เป็น แต่ว่าเพื่อนเขาน่ะเป็นเขาก็แนะนำคนอื่นๆไปแล้วเขาก็มาบอกพี่พี่ก็เลยอันนี้ได้จากเพื่อนว่าเขาเป็นริดสีดวงแล้วหาย อุ้ยคนนั้นเขาก็บอกว่า ลูกหนูก็เป็นหนูก็เป็นหนูเนี่ยภูมิแพ้จัดคือคือตรงกับที่เราเราบอกหมดเลยแล้วเขาก็ ซื้อ นี่เป็นรอบที่สองแล้วซื้อทีเฮอทีละสองขวดสองขวดเป็นรอบที่สองแล้วเขาก็บอกมาว่าของเขาดีขึ้น เพื่อภูมิแพ้ของเขาได้ผลเขาก็บอกว่าดีขึ้นจริงๆ ก็นาก็ ดื่มไปหมดเหลือประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่ได้เศษหนึ่งส่วนสี่ขวด เสร็จแล้ว น้าก็บอกว่าบอกสรรพคุณเขาเขาก็สนใจ เขาไปแล้วเขาผ่าตัดตาอยู่ข้างบ้านนี่เองแล้วเขาผ่าตัดตามาเขาก็บอกว่าน้ำตาเขาไหลมาก เราบอกว่าเอาลองนี่ไปดื่มสิเขาก็ไปดื่มปรากฏว่าน้ำตาเขาเนี่ยก็จะไหลน้อยลง ไหลน้อยลงแล้วเสร็จแล้ว เขาก็มาซื้อต่อเขาก็มา มาซื้อเพิ่มไปดื่มสักสองสองสามขวดแล้วล่ะ ก็เรื่องก็นี่แหละ มันทุกเรื่องอ่ะก็มันดีทุกเรื่องอย่างเรื่องหน้าตานี่เราจะไม่ไม่รู้สึกเลยว่าเราอายใครอ่ะ อายุเยอะก็จริงแต่ว่า เออมั่นใจว่าตัวเองก็ไม่ใช่ว่าหน้าเหี่ยวหน้าแก่ตามอายุ แล้วก็ แล้วโรคก็หาย ภูมิแพ้นี่ก็ทรมานเป็นโรคที่ไม่หายแต่ว่ามันห่างไปได้ แล้วก็คือโรคเครียดอีกเรื่องโรคเนี่ย เครียดถึงจะเครียดยังไงก็มันอดมีไม่ได้หรอกที่จะมีโรคเครียดแต่ว่ามันไม่ปวดหัวมันไม่ปวดหัวเลยตื่นขึ้นมาก็ไม่ปวดหัวเครียดก็ไม่ปวดหัว นี่คือประทับใจมาก ที่ได้กับตัวเองถ้าได้กับตัวเองเราก็จะพูดได้เต็มปากเลยว่า ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ถ้าจะให้สุขภาพดีต้องดื่มบิลีฟเฮิร์บค่ะ